สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TISCO TFEX Hub ค่ะ ดิฉันดารุณีสิงหารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณธนพลบำรุงพงศ์นักวิเคราะห์บล. TISCO ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เต้
ครับ สวัสดีครับคุณบี
ค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตมุมมองภาพรวมตลาด TFEX นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยค่ะ เห็นว่าราคาน้ำมันนะคะปรับตัวลดลง อันนี้เกิดจากสาเหตุอะไรคะพี่เต้
นะครับ ก็ล่าสุดนะฮะตัวราคาน้ำมันดิบ WTI เนี่ยก็ปรับตัวลงมาบริเวณ 74 เหรียญแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่ากลับมาในระดับที่ก่อนที่นะ OPEC Plus จะลดกำลังการผลิตเมื่อตอนช่วงต้นเดือน นะครับ ก็ต้องบอกว่าปัจจัยที่ทำให้ตัวราคาน้ำมันมันลดลงมาเนี่ยมาจากตัวเศรษฐกิจโลกนะที่ค่อนข้างส่งสัญญาณชะลอตัวชัดเจน
ค่ะ
นะในครึ่งปีหลัง อย่างเช่นอย่างล่าสุดเนี่ยของทางสหรัฐเองเนี่ย เรื่องตัวของอัตราการว่างงาน เรื่องของผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานเนี่ย
อืม
ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้คนกลับมากังวลอีกว่าเศรษฐกิจโลกครึ่งปีหลังเนี่ยจะไหวไหมนะก็กลายเป็นว่าราคาน้ำมันที่มันเด้งขึ้นไปตอนแรกเนี่ยก็ปรับตัวลงมานะฮะก็ต้องดูต่อว่าต่อจากนี้เนี่ย จะเกิดยังไงต่อถ้าเกิดเข้าหน้าหนาวแล้วทางยุโรปจะทำยังไงนะถ้ายังแก้ปัญหาไม่ได้เดี๋ยวน้ำมันก็จะเด้งกลับไปใหม่ในช่วงท้ายปี
ค่ะ อืมค่ะ ประเด็นถัดไปนะคะ เป็นเรื่องของ GDP Quarter 1ค่ะ ปีนี้ของสหรัฐค่ะ
นะครับสำหรับตัว GDP ของสหรัฐ Q1 เนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะรู้กันประมาณคืนนี้นะฮะก็ตอนนี้เนี่ยตลาดก็คาดไว้ที่ประมาณ 2% ฮะตอนไตรมาสก่อนเนี่ย Q4 ที่แล้วเนี่ยอยู่
ค่ะ
2.6 ครับก็ปรับตัวลดลง ซึ่งตอนนี้เนี่ยตลาดส่วนก็มองว่าสหรัฐเนี่ยก็จะลดลงแล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะเกิด recession แบบเบาๆอาจจะติดลบนิดๆนะ
ค่ะ
ก็ต้องดูนะตรงนี้เป็นยังไง ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกไว้ตะกี้ว่าอัตราพวกผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานเนี่ยเพิ่มขึ้น
อืมค่ะ
นะบริษัทใหญ่ๆก็ปลดคนอยู่เรื่อยๆ นะครับเศรษฐกิจโลกเองก็อ่อนตัวลง ดังนั้นเนี่ยมีปัจจัยลบอยู่ค่อนข้างหลายด้านนะ
ค่ะก็ยังไงก็ต้องรอติดตามคืนนี้อีกทีหนึ่งนะคะ
ครับผม
ประเด็นถัดไปค่ะ หน่วยงานของอังกฤษอะค่ะสั่งห้ามข้อตกลงที่ทาง Microsoft ค่ะ จะซื้อกิจการ Activision ของ Blizzard ค่ะ
นะก็สำหรับตัวเคส Microsoft กับ Activision Blizzard เนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงสักอาทิตย์2อาทิตย์ก่อนนะญี่ปุ่นเนี่ยตัดสินให้ว่าผ่านนะคือซื้อได้ นะแต่พอมาอาทิตย์นี้เป็นทางอังกฤษบอกไม่ผ่าน นะครับก็เป็นว่าดีลก็ต้องเป็นอันถอยกลับ นะเพราะว่าราคาหุ้นต้องบอกว่าตัว Activision Blizzard เนี่ยราคาหุ้นเนี่ย ช่วงที่ก่อนจะมีเคส Microsoft มาซื้อเดียวเนี่ยราคาเขาเนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะฮะ
ค่ะ
พอมีข่าว Microsoft มาซื้อกิจการปุ๊บราคานี้เด้งแรงมากนะซึ่ง Microsoft เนี่ยก็จะเอาตัว Activision Blizzard เนี่ยมาอยู่ในตัวของพวก Game Pass ของเขา
อืมค่ะ
นะก็จะมีพวกเกมพวก Call of Duty เป็นแนวเดินยิงกันอะไรแนวนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่พอทีนี้เนี่ยซื้อกิจการไม่สำเร็จก็ต้องบอกว่าคนที่ค่อนข้างจะดีใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Sony นะเพราะ Sony เนี่ยออกมาต้านตลอดนะเพราะเขากลัวจะเสีย
ค่ะ
ตัวเกมนี้ไปว่า Microsoft เนี่ยจะไม่เป็น
อืม
Exclusive ของเขา
ค่ะ
นะครับแต่ก็ทำให้ราคาหุ้น Blizzard ล่าสุดก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงเหมือนกันนะเมื่อคืน
ค่ะ ต่อไปนะคะ อยู่ที่ฝั่งต่างประเทศไปแล้ว กลับมาที่ฝั่งไทยค่ะ ดุลการค้าของไทยอะค่ะ เกินดุลในรอบ 12 เดือนเลยค่ะ พี่เต้มีมุมมองความเห็นว่ายังไงบ้างคะในนี้
นะครับ สำหรับตัวดุลการค้าของไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าที่มันกลับมาเกินดุลได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเพราะส่งออกมันหดตัวน้อยกว่านำเข้านะครับ
ค่ะ
ก็ส่งออกเราเนี่ยส่วนที่ยังดีอยู่คือพวกสินค้าเกษตรอะไรพวกนี้นะยังดีอยู่แต่ว่าพวก เครื่องจักรพวกสินค้าอุตสาหกรรมในพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดยประเทศที่ยังค่อนข้างที่เราแบบฟื้นตัวดีขึ้นนะคือญี่ปุ่นอันนี้ฟื้นตัวค่อนข้างชัดเจนนะฮะแต่กลุ่มอื่นอย่างจีนอะไรพวกนี้เป็นคู่ค้าหลักเรายังหดตัวลงอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ถามว่าตัวนำเข้าเนี่ยทำไมมันถึงหดลงเยอะก็คือหลักคือตัวพลังงานนะฮะราคาพลังงานลดลงค่อนข้างมาก
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งแต่ตรงนี้มันค่อนข้างผันผวนอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันก็ยังเลยไม่ได้มองมันแบบปัจจัยบวกซะทีเดียวนะมันค่อนแบบก้ำกึ่งมากกว่า นะพอนำเข้าหดตัวมันก็สะท้อนให้เห็นว่าคำสั่งซื้อในอนาคตเนี่ยมันจะแผ่วลงไปด้วยหรือเปล่า นะครับก็ทำให้กลายว่าเศรษฐกิจต่อจากนี้เนี่ยก็ยังเรียกว่า ยังหายใจได้ไม่ทั่วท้องแล้วกันนะ
ค่ะ โอเคค่ะ จบไปที่ภาพรวมของตลาดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเข้าสินค้าตัว Set 50 Future ค่ะ พี่เต้มีมุมมองแล้วก็มีแนวคิดว่ายังไงบ้างคะ
นะครับสำหรับตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยต้องบอกว่าปรับตัวเรียกแย่กว่าที่ทางเรามองไว้นะฮะ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้ก็ปรับตัวลงมาหลุดบริเวณ950นะฮะหยุดบริเวณ934ถามว่า TISCO มองว่ายังไงต่อนะครับตอนนี้เนี่ยมันมีโลรอบเดิมอยู่ที่บริเวณ906จุดนะเมื่อประมาณช่วงเดือนมีนา นะครับเราก็มองว่าน่าจะลงไปได้แต่ไม่น่าไปถึงจุดนั้นนะ ก็มองว่าอาจจะลงมา
ค่ะ
test สักบริเวณสัก910 920แนวนั้นนะฮะก่อนจะเริ่มมีการแบบ rebound
ค่ะ
นะก็อาจจะเป็นซิกแซกหน่อยหนึ่งนะครับก่อนจะกลับมาเพิ่มขึ้นในช่วงประมาณสักเดือนมิถุนา
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะผันผวนหน่อยนึงเพราะว่าเราเจอวันหยุดยาวอีกแล้วนะน้องๆสงกรานต์เลยทีเดียวนะครับมาทำงานกันแค่วันอังคารกับวันพุธนะอาทิตย์หน้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีวันหยุดเยอะดังนั้นตรงนี้เนี่ยต้องระวังว่าตลาดจะเหวี่ยงแรงถ้าต่างประเทศเกิดอะไรขึ้น
โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นตัว SSF Future ค่ะ วันนี้เลือกมากี่ตัวคะ
นะครับสำหรับตัว Single Stock Future เนี่ยก็เลือกมา2ตัวเหมือนกันต้องบอกว่าหุ้นไทยตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ปรับตัวลงแรงเพราะนี้ปรับตัวลงเยอะนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มีอย่างเช่นตัวของ HANA นี่ก็ลงมาถึงตัวแนวรับสำคัญนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แนวรับเขาเนี่ยคือบริเวณ40 บาท
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เรามองว่าค่อนข้างใช้เป็นจุดชี้วัดได้นะ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดมันหลุดบริเวณสัก3975ไปเนี่ยถ้าหลุดตรงนี้ไปเนี่ยตัวแนวรับต่อมามันคือ30ต้นๆเลยถ้าหลุด3975ไปได้เนี่ยเป็นสัญญาณเปิด
ค่ะ ค่ะ
short
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าหากมันสร้างฐานได้เนี่ยแล้วกลับมายืนเหนือ 41 ได้ตรงนี้ถึงจะเป็นสัญญาณในการเปิด long นะตรงนี้เป็นเหมือนจุดวัดใจพอดี
ค่ะ ค่ะ ตัวถัดไปค่ะ ตัวนี้เป็นปตท.ค่ะสผ.
นะครับ สำหรับตัวสผเนี่ยคล้ายๆกันนะเพราะว่าตัวสผเนี่ยก็ถึงจุดวัดใจแต่ว่าสผเนี่ยคือเรื่องของราคาน้ำมัน นะถ้าราคาน้ำมันมันเริ่มทรงตัวได้เนี่ยสผมีโอกาส rebound นะครับแต่จากกราฟเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเหมือนเกือบจะเป็น
ค่ะ
island อยู่แล้วนะก็คือมันมีการเปิด gap ขาขึ้นทีนี้ดูเนี่ย ตอนเริ่มมาแต่ตอนนี้เนี่ยมันกำลังเป็นขาลงแต่เริ่มสร้างฐานใหม่ได้อยู่นะฮะก็ตอนนี้ราคาอยู่บริเวณ151 ทีนี้ก็มองว่าถ้ามันหลุด149ไปได้นะฮะตอนนี้เป็นคือจังหวะ
ค่ะ
short แล้ว นะถ้าหลุด149ไปเนี่ยจุดแนวรับต่อมาเนี่ยมันไกลไปถึงบริเวณสัก135นะครับบริเวณนั้น
ค่ะ
นะส่วนขาขึ้นเนี่ย ก็มองได้ถึงแค่ประมาณสัก155คือตอนนี้downside ค่อนข้างมากกว่า
ค่ะต่อไปนะคะเป็นสินค้าทองคำบ้างค่ะ
นะครับทองคำเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ไปแตะบริเวณ 2,000 เหรียญได้เนี่ย ก็ค่อนข้าง stable นะแกว่งกรอบแคบมาในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราก็มองบริเวณสัก 1970 เนี่ยเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งนะคือลงไป test หลายรอบนะแต่ยังไม่หลุด
ค่ะ
นะครับในขณะที่ขาขึ้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็แตะพยายามแตะอยู่บริเวณ 2,000 นะแต่เราค่อนข้างมีมุมมองเชิงบวกในขาขึ้นมากกว่าของทองคำนะเพราะว่าตอนนี้แนวโน้มเงินเฟ้อโลกอะไรพวกนี้เนี่ยมันยังอยู่ในระดับสูงอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะก็ยังมองว่าทองคำค่อนข้างให้น้ำหนักว่าถ้าลงไปบริเวณสัก 1970 80 เนี่ยเป็นจังหวะในการเปิดลอง
อืมค่ะตัวสุดท้ายค่ะ Currency ค่ะ
ครับสำหรับค่าเงินก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเรียกจืดชืดสุดในกลุ่มนะ
ค่ะ
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคือปรับตัวกรอบแคบนะฮะบริเวณสัก34ต้นต้น34กลางๆ 34.1.2 นะครับก็ยังอยู่ในกรอบเดิมของเรานะตราบใดที่มันยังอยู่ในกรอบ34ถึง 34.5 เนี่ยผมว่ามันก็ยังในกรอบนี้ไม่น่าไปไหนได้ไกลนะก็จะต้องรอดูว่าตัวพวกของขยาย debt ceiling อเมริกาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำได้เร็วไหมแล้วเฟดจะทำยังไงต่อนะครับก็ถ้าเกิดเราเห็นวิวตรงนั้นแล้วเนี่ยค่าเงินบาทถึงจะมีโอกาสในการเบรกกรอบนี้ได้
ค่ะโอเคค่ะพี่เต้ค่ะมีประเด็นอื่นๆที่นักลงทุนต้องติดตามเพิ่มเติมไหมคะ
ประเด็นอื่นๆนะครับก็ยังมีตัวของการประชุมเฟดนะเขาประชุมสักวันที่3มั้งนะเดือนพฤษภา วันที่3ก็ต้องดูว่ามันเป็นช่วงที่เราแบบหยุดยาวกันพอดีนะมาแบบคาบตรงกลางพอดีดังนั้นตรงนี้ต้องระวังความผันผวนตลาดถ้าเฟดบอกว่าอาจจะมีลุ้นขึ้นดอกเบี้ยได้อีกครั้งหนึ่งอันนี้เนี่ยตลาดน่าจะตกใจพอควรนะเพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ยังมองว่าเฮ้ยประชุมครั้งนี้ขึ้นดอกเบี้ยแล้วจบเลย
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ถ้าเฟดมีการพูดเซอร์ไพรส์อีกอันนี้เนี่ยต้องระวัง
อืม โอเคค่ะจบครบถ้วนนะคะวันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณพี่เต้มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะทุกท่านคะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบร.TISCOจะนำความรู้ดีๆเรื่องเด่นประเด็นน่าสนใจมาฝากทุกท่านทุกวันศุกร์เวลา 16 น.ผ่านทาง Facebook TISCO Security ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ